ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
มาหากิน
อะไรวะเนี่ย แรงมันเยอะ
โมโหอะไรอ้วน
เป็นไรอ่ะไฮ
น่าโมโหแม่คุณแม่งวดที่ผ่านมาเนี่ยตักโบทุกงวดงวดแล้วเนี่ยซื้อห้าเจ็ดออกสี่เจ็ด ซื้อห้าแปดออกแปดห้า
อย่ามาทำอย่างนี้นี่มันเป็นของกินนะเนาะ
มันของกินแต่ว่าเนี่ยมันคลายเครียดได้นะแจ๊จริงๆนะตักลองดิ
ไหนไหนลงที่ว่า
มีคนบอกว่ามันคลายเครียด
มันจะช่วยได้ยังไงเป็นของกิน
นะมันก็มีเรื่องเครียดทั้งนั้นนะ
ใช่
หนูว่าตอนนี้หนูว่าเครียดกับค่ายเพลงหนูว่าค่ายลีลาเรคคอร์ดเนี่ยทำไมอ่ะค่ายหนูเนี่ยมีแต่รายจ่ายไม่เคยมีรายรับเลยแม่พูดแล้วมันก็ แล้วมันหานักร้องมาแต่ละคนนะแต่ละตัวดูสิเบอร์หนึ่งเมธาฟ้าแวบเบอร์สองตุ้ยรถตู้ ตุ้ยรถตู้เป็นไงก็ยังไม่ได้กำไรเลยยังไม่ได้กำไรไปสองตัวแล้วเบอร์ที่สามมันเอาไปแก้ว
ใครใคร
ไอ้เต๋าติงตอง
เป็นไงเป็นไงดีขึ้นไหม
เฮ้ยเจ๊
เฮ้ยเห็นไหมล่ะ
รู้สึกดีว่ะ
เออ
อุปทานนะ
เอาแม่ลองซิอ่ะว่ามันจริงไหมเออแต่หนูรู้สึกโอเคเลยนะ
หนูไม่เชื่อ
รู้สึกคลายเครียดเลยนะเนี่ยเออ
เอออ่ะ
เออโอเคเลยนะแม่อาจจะไม่มีเรื่องเครียดหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อคุณแม่มาแล้ว
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
มันเรียกความเครียดได้ด้วยป๋า
ป๋า
ทำไมป๋า
ทำไมป๋าทำไม
ทำไมทำไมเป็นนิ้วทำไมเป็นนิ้วป๋าทำไมแล้วทำไมทำไม
ทำไมอ่ะป๋าเป็นนิ้วทำไมอ่ะ
แม่ไปจับ
โอ้
จริงศูนย์
ทุกคนนะเวอร์มากเลยนะ เวลาเครียดจะไป
ไม่ลองไม่รู้นะ
ไปฟังพระสวดจะมาเฟี้ยงแป้งกันทำไม
อย่ามาโลกสวยอย่ามาแหม ลองดู
โอ๊ยไม่เชื่อหรอกหนูไม่เครียดอยู่แล้วคุณแม่มันไม่มีอะไรเครียดหรอกผัวก็ช่วยดูหมาหนูก็ทำงานทุกวัน
คุณแม่สองปีกว่าแล้วนะปวดตัวเองเนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เออ
นึกไม่อยากเหรออยากแต่
ช่วยแล้วก็ไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
อันนี้เครียดหนักกับเพื่อนนะเพราะดูลักษณะ
เป็นไง
เฮ้ยคลายไหมคลายไหม
คลายไหม
เออว่า ใช้ได้เลยเนาะ มันเหมือนได้ระบายอ่ะ
ดีขึ้นเลยคุณผู้ชมขา
ฝรั่ง
เออโล่งเลยอ่ะโล่งใจเลย
ได้ตีแป้งเนี่ยรู้สึกว่ามันได้คลายเครียดนะแม่เนาะ
ใช่เอาเปิดรายการดีกว่าคุณผู้ชมขาไหนๆเราก็โล่ง
ได้เวลาแล้ว
ใจกันแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน ในเรื่องความเครียดคุณผู้ชมค่ะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกบางทีเราบอกไม่เครียดไม่เครียดมันจะมีเรื่องเครียดโดยอัตโนมัติมันมีทุกคนนั่นแหละแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะใช้วิธีการแสดงออกอย่างไร
ใครเครียดยังไง
อ่าอย่างฟาดแป้งอันนี้มาจากแขกรับเชิญของเราค่ะ
โอ้เวลาเขาเครียดเขาฟาดแป้ง
ถูกค่ะเขาใช้การนวดแป้งบำบัดขอต้อนรับน้องกุ๊กกิ๊กจากร้าน Mama Dough ค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ โอ้โหยกมาเยอะเลยค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่เขาบอกว่าการฟาดแป้งเมื่อกี้มันช่วยคลายเครียดตัวนั้นกิ๊กก็เคยทำอย่างนี้เหมือนกันเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
บำบัดได้เหรอหนู
บำบัดได้ค่ะยิ่งฟาดแรงยิ่งหายเครียด
เออเหมือนที่พี่ไฮซัดกับพี่สุซัดค่อยโล่งเลยใช่ไหม
โล่งมันเหมือนเป็นการระบายเนอะน้องกิ๊กเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าโดนัทข้างหน้านี่สิ
มันน่ากินมากกว่าเรื่องเครียดอีก มีหน้าอะไรบ้างมาดูไหม
ตัวนั้นเป็นบอสตันครีมค่ะด้านในเป็นเอ่อเป็นวานิลาคัสตาร์ดค่ะด้านบนที่เราเห็นเป็น dark chocolate ค่ะต่อมาเป็นนูเทลล่าค่ะด้านในก็จะเป็นไส้นูเทลล่าแบบแน่นๆเต็มๆด้านบนเป็น white chocolate ค่ะ ตัวนี้เป็นฝอยทองวิปปิ้งครีมค่ะ
และส่วนใหญ่
ตัวนี้เป็น signature ของ Mama Dough สาขาบางแสนนะคะน้องชื่อแสนสุขโดนัทค่ะ
เพราะว่าเราเพราะว่าเราอยู่
ทะเล
แสนสุขบางแสน
ตัว
นี้สตรอเบอรี่ shortcake โดนัทค่ะ
อ้าว
lemon meringue ค่ะด้านในจะเป็นเลมอนคัสตาร์ดค่ะตัวนี้ coffee mix nut ค่ะจะมีครีมกาแฟแล้วก็ด้านบนจะเป็นถั่วสามชนิดนะคะตัวนี้เป็น crème brûlée ค่ะด้านในเป็นวานิลาครีมด้านบนเป็นน้ำตาล burn ไฟค่ะ
และส่วนอื่นๆอันนี้เป็นแบบจิ้ม
ตัวนี้ตัวใช่ค่ะตัวนี้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะน้องชื่อน้องดิปปุโดนัทนะคะมาพร้อมกับ dipping ทั้งสี่รสชาตินะคะนมฮอกไกโดสีชมพูชาไทยวานิลาครีมและใบเตยค่ะ
แสดงว่าเรามีสองสไตล์ก็คือแบบที่เราแต่งแบบนี้
ใช่
แล้วก็แบบที่เป็น dip
ใช่ตัวนี้จะเป็นโฮลวีตค่ะเป็นแป้งโฮลวีตตัวนี้ charcoal นี้มันม่วงนะคะตัวนี้เป็นแป้งธรรมดาเป็นแป้งนมฮอกไกโด
ทำเป็นช่อด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไหนไหมอะไรอ่ะ
เนี่ย
โอ้มีแบบนี้ด้วย
ช่อโดนัทค่ะ
อันนี้เป็น birthday ก็ได้นะ
ตัวนี้เป็นโดนัท tower ค่ะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
แม่แบบ
กินได้ทุกอันใช่ไหมในนี้
ทานได้ทุกอันค่ะ
เลิศอ่ะ
เลิศนะ
เออก้มหน้าเข้าไปงับได้เลยอ่ะ
แต่เห็นบอกว่าวัตถุดิบนี่สั่งมาจากเมืองนอกหมดเลย
ใช่ค่ะอย่างอย่างที่เห็นอยู่นี่เป็นแป้งญี่ปุ่นนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เนยเป็นเนยฝรั่งเศสเกรดเดียวกับที่ใช้ทำครัวซองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นราคาเวลาขายเราต้องขายราคาสูงกว่าตามตามต้นทุนนะคะมีคนบ่นไหมว่าแพง
เออก็นิดนึงค่ะแต่พอเขาได้ลิ้มลองแล้วเขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่าคุ้มราคา
อย่างเริ่มต้นเลยอ่ะของน้องกิ๊กเริ่มต้นที่ราคาที่เท่าไหร่
แบบไม่มีไส้จะสี่สิบเก้าบาทค่ะแต่ถ้าแบบมีไส้ก็จะหกสิบเก้าบาทสูงสุดจะเป็นแปดสิบเก้าบาท
โอ้ยจับต้องได้จับต้องได้
ไม่ได้ไม่ได้แพงเลย
เพราะวัตถุมาเนาะวัตถุดิบมาจากเมืองนอก
เมื่อกี้พี่ตั๊กชิมรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากแม่ อร่อยมากเลยอ่ะ
อือฮึ
สมแล้วก็ที่เขาใช้วัตถุดิบอย่างดี
อย่างดีรู้เลยเนาะ
สมเลยเพราะที่ว่าเรารู้เลย
โดนัทมันต้องทอดถูกไหมคะน้องกิ๊ก
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนี้มันจะอมน้ำมันไหมลูก
ไม่อมแน่นอนค่ะพี่นุ่มแหม่มกุ๊กกิ๊กท้าให้บีบโชว์ได้เลยค่ะ
อุ้ยเหรอมาลูก
ไอ้บีบ บีบโดนัทจะไปบีบน้องกิ๊กได้ไง เพราะอะไรถึงถึงไม่มีน้ำมันอม
กิ๊กใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้จักกับมันระยะหนึ่งเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักแป้งนะคะอุณหภูมิที่เหมาะสมในการนำลงไปทอดมีกระบวนการและวิธีการที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงแต่กิ๊กก็เนี่ยแหละค่ะใช้เวลาแล้วก็ใช้หัวใจลงไปกับมันเนี่ยแหละค่ะ
วันนี้สามารถลองได้ไหมลูก
ลองบีบ
ได้ค่ะให้พี่ๆบีบได้เลย
อันนี้ก็ได้อันนึง
อ่าเอาแบบนม
บีบดูซิว่ามีน้ำมันออกมาไหม
ดูในมือได้เลยค่ะพี่สุขา
แบบนี้เลย นี่
เออทำไมมันแห้ง
ทำไมมันแห้งแกกอย่างเงี้ย
ข้างในแห้งไหมคะพี่สุขา
แห้งมากคุณแม่
แต่ทานแล้วมันจะรู้สึกนุ่มฟูเบา
ค่ะ นะเพราะฉะนั้นคุณทุกท่านทานได้เลยนะมันไม่อมน้ำมัน
โดนัทเป็นขนมอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนจะกลัวเนื่องจากว่ามันทอดเนาะแต่ว่ากิ๊กก็สามารถที่จะแบบตัดปัญหาความกังวลใจของผู้บริโภคตรงนั้นไป
หนูไปได้สูตรพิเศษแบบนี้มาจากไหนอะลูก
กว่าจะได้สูตรนี้มาคือกิ๊กต้องบอกตรงๆเลยว่าการทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องเกิดการเรียนรู้ทุกวันค่ะกิ๊กพัฒนาตัวเองตลอด
ลองผิดลองถูก
ใช่ค่ะเริ่มต้นเลยเนี่ยกิ๊กก็เอ่อ search หาใน YouTube เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ลองทำ
อ๋อแสดงน้องกิ๊กเรียนกับหลายครูเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนตัวกิ๊กเองเนี่ยเป็นอดีตพยาบาลวิชาชีพซึ่งไม่ได้มีความรู้ด้านนี้โดยเฉพาะใช่ค่ะกิ๊กก็เลยต้องหาความรู้เพิ่มเติมเยอะกว่าคนอื่นค่ะก็เลยไป search ดู YouTube ก่อนตอนแรกเขาบอกให้ฟาดแป้งเราก็ฟาดฟาดตื่นมาสามีตื่นมาตกใจเราฟาดจนกระมังแตกอะไรประมาณนี้ พอครูบอกว่าได้แป้งมาแล้วเนี่ยเราต้องนวดเขาจับไปฟาดจับไปฟาดเพื่อให้เกิดกระบวนการแป้งเขาสร้างโครงสร้างอะไรของเขาบางอย่าง
ยิ่งแรงยิ่งดี
ใช่ค่ะแล้วคราวนี้พอเราชิมแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เราก็เลยเกิดอยากเรียนรู้อีกว่าทำยังไงโดนัทมันถึงจะอร่อยมากขึ้นมากขึ้น
ก็เรียนเพิ่ม
ก็เรียนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรียนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ขั้นตอนไหนที่มันปราบเซียนที่สุด
ปราบเซียนที่สุดกิ๊กคิดว่าเป็นการพักแป้งค่ะ
พักแป้ง
ใช่
เพราะมันต้องอาศัยอุณหภูมิ
ใช่อุณหภูมิความชื้นมันต้องพอดีพอดีกันไม่ใช่อุณหภูมิสูงและความชื้น
ก็ไม่ได้
ใช่
ชื้นมากก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะ
แล้วเราจะทำไงให้มันออกมาพอดีแบบ
จะใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยค่ะกิ๊กก็จะมีเครื่องมือเล็กๆของกิ๊กอันนึงก็จะมีการจับอุณหภูมิและความชื้นในตัวนาฬิกาค่ะกิ๊กก็จะเอานาฬิกานั้นไปใส่ไว้ในตู้พักแป้งเราจะดูหมั่นดูหมั่นเช็คทุกวินาทีเลยว่าแป้งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนมันโตขึ้นหรือเปล่า
เหมือนเลี้ยงเลี้ยงเด็กเลยอ่ะเหมือนเลี้ยงลูกเลยอ่ะ
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำขาย
ใช่ค่ะคือทำเพื่อกำจัดความเครียดของเราเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่กิ๊กเกิดความเครียดมากจนถึงขนาดว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ปกติ
รู้ได้ไงว่าว่าว่าเราไม่ปกติ
ก็คือ
โดนัทจากร้านมาม่าโดโอ้ยหน้าตาน่ากินสุดๆเลยอ่ะ แต่ใครจะรู้ล่ะค่ะว่าคุณกิ๊กเริ่มต้นอาชีพมาจากความเครียด แต่ว่าเขาจะเครียดเรื่องอะไรเครียดขนาดไหนถึงกับต้องลุกขึ้นมาฟาดแป้งบำบัดความเครียดกันแบบนี้โอ้ยพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันต่อนะ
สวัสดีครับผมคิงเป็นเจ้าของร้านคิงไก่ถังนะครับ ตั้งแต่ผมออกรายการมามีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับมีคนรู้จักผมมากขึ้นทั้งใกล้และก็ไกลนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆพิธีกรทั้งสี่ท่านนะครับที่ให้โอกาสผมได้ไปนำเสนออาหารของผม แล้วก็ต่อจากนี้ไปผมก็จะยึดอาชีพนี้ไปตลอดเลยนะครับผมไม่เปลี่ยนอาชีพแล้วต้องขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
เวลาเปลี่ยนพศเปลี่ยนอายุมากขึ้นร่างกายก็เปลี่ยนแต่มีคนหนึ่งดูสวยขึ้นดูแข็งแรงขึ้นจริงๆเขาเป็นไอดอลของหนุ่มแหม่มคนหนึ่งขอต้อนรับแอนซีเรียมค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้โหแบบว่าสวยแลดูสุขภาพดี
ไม่เปลี่ยนตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็มีมีทางช่องวันก็จะมีเรื่องหนึ่งเล่นกับน้องเคนภูภูมิแล้วก็น้องวิวนะคะเรื่อง My Lovely Bodyguard ค่ะเล่นเป็นตัวร้ายค่ะ
ใช่
เดี๋ยวนี้หนูมาเอาดีทางร้ายแล้วค่ะพี่
ได้ดีทุกแนวค่ะคุณทำได้หมด
เล่นแบบ
ประสบการณ์ตกผลึกขนาดนี้บทไหนก็เล่นได้แล้วไม่ใช่เรื่องยากแล้ว
นี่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 แล้วเนี่ย
นี่
นี่นี่ภาพนี้สวยมาก
รู้สึกไหมว่าตัวเองแบบสวยขึ้น
ห่างกันกี่ปีหนูสองภาพนี้
สองอู้ตอนนั้นโอ้โหศิลามณีนี่คือก็นานสามสิบสามสิบปีได้ไหมคะ
ปัจจุบันเหมือนสวยกว่า
สวยกว่าใช่ไหม
หลายคนก็จะพูดว่าสวยไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอนก็มีปัญหาผิวหน้าเหมือนกับผู้หญิงทั่วไปทุกๆคนนะคะเพราะว่าแอนก็เลขห้าแล้วห้าสิบแล้วนะจากในรูปจะเห็นว่าผิวแอนเนี่ยที่แห้งอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะแห้งกร้านกว่าเดิมพอเราอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะริ้วรอยหน้าผากตีนการ่องใต้ตาร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยร่องน้ำหมากโอ้โหชัดขึ้นแบบว่าเห็นได้ชัดมากกระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย
ครึ่งอะกระจะมาเลยอะ
ใช่เลยค่ะเอาเป็นว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมาพร้อมกัน
อันนี้เล่นเป็นบทแม่ใช่ไหม
โอ้โห
มีช่วงเวลา
ใช่
คืออยากเชื่อเลยว่าคุณเคยมีปัญหาแบบนี้
เนี่ยร่องใต้ตาโหแบบว่าเยอะชัดมากจนกระทั่งแอนได้มาลอง minus ยี่สิบกระปุกนี้โอ้โหติดใจเลยนะคะบอกเลยว่าผู้หญิงเลขห้าทุกคนเนี่ยต้องทากระปุกนี้นะคะเพราะว่าเห็นผลมากเลยค่ะมีสารสกัดจากรกแกะบวกกับทองคำด้วยเห็นไหมคะนี่บอกเลยว่าบำรุงเนี่ยเข้มข้นมากนะคะเนื้อครีมซึมไวแล้วคือทองคำที่เห็นอยู่ในนี้เนี่ยบางคนคิดว่าแบบอุ๊ยจะซึมไหมถ้าเราทาไปแล้วซึมลงผิวได้เลยแล้วก็ซึมไวด้วยนะคะบอกได้เลยค่ะ
มีเกล็ดทองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช้ครั้งแรกนะคะบอกเลยว่าผิวที่แห้งกร้านเนี่ยนะคะก็ชุ่มชื้นขึ้นมาเลยค่ะตื่นมาเนี่ยหน้าฉ่ำเลยแอนก็ใช้อย่างต่อเนื่องมาจนหมดกระปุกแรกไปนะคะพี่ขาก็แลดูกระชับขึ้นริ้วรอยก็แลดูตื้นขึ้นค่ะหน้าที่เคยหมองนะคะก็แลดูกระจ่างใสขึ้นนะคะฝ้ากระจากแดดก็แลดูจางลงค่ะคือผิวสวยแลดูแบบเปล่งปลั่งอ๋อผิวที่เป็นเปล่งปลั่งเป็นแบบนี้นี่เอง
นี่แสดงว่าใช้ประมาณหนึ่งกระปุกก็จะเห็นถึง
เห็นผลเลยแอนแอนรู้สึกความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งคืนแรกที่ใช้เลย
ใช้รอบๆดวงตาได้ไหม
ได้เลยค่ะแอนทาทั่วหน้าเลยรอบนึงเวลาใครถามว่าเอ๊ะทำไมอายุห้าสิบแล้วยังดูดีก็นี่แหละค่ะใช้ minus ยี่สิบกระปุกนี้แหละค่ะนี่แอนใช้ใช้ดีแล้วแอนก็บอกต่อนะพนักงานที่รีสอร์ทแอนนะคะแอนก็ให้ใช้หมดเลยเพราะว่าวัยสี่สิบ ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหมีอยู่คนหนึ่งป้าแหม่มอายุห้าสิบห้าแล้วค่ะเป็นคนสวนหนูนะคะ
นี่
เมื่อก่อนโอ้โหหน้าแบบหมองคล้ำมากจุดด่างดำนะคะหลังจากที่ใช้ minus ยี่สิบไปหน้าก็ใสขึ้นนะคะจุดด่างดำก็แลดูจางลงนะคะสามีจากที่เรียกป้าแหม่มป้าแหม่มเดี๋ยวนี้สามีเรียกน้อง แฟนรายการซื้อไปแล้วก็ส่งภาพมามาให้ดูนะคะบอกว่าใช้แล้วชอบใช่ผู้ใช้จริงขอบคุณที่แนะนำผิวหน้าดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยสามีเรียกที่รักที่รักแอนใช้มาสี่ปีแล้วนะคะสี่ปีแล้วแล้วก็มีคนทักว่าเอ๊ะสวยกว่าเก่าฟังแล้วก็ชื่นใจเลยนะคะ
จริงๆแล้วตรงนี้เราก็ไม่อยากไม่อยากเชื่อว่าแอนห้าสิบแล้วนะ
เนาะห้าสิบแล้วค่ะ
พอเมื่อกี้บอกอายุปุ๊บ
เนาะ
ใครจะเชื่อเลขห้า
น้องเราเลขห้าแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาต้องบอกเลยว่าลองครีมมาเยอะมากแต่ว่าการันตี minus ยี่สิบนะคะแอนใช้แล้วแอนให้ความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้ลองค่ะเตรียมกดเบอร์กันได้เลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดวันนี้มี big surprise จัดเซ็ตให้เลยเฉลี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ยนะคะหลักร้อยเท่านั้นหลักร้อยเท่านั้นนะคะเป็น big surprise นะคะเตรียมกดได้เลยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะสำหรับห้าสิบสายแรกนะคะซื้อหนึ่งกระปุกแถมสองกระปุกนะคะและมีเซอร์ไพรส์สุดหรูนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นกระเป๋าที่สั่งผลิตมาพิเศษเลยนะคะนี่อีกหนึ่งใบรวมทั้งหมดแล้วนะคะสี่ชิ้นนะคะปกติแล้วเนี่ยจะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะต้องรีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus ยี่สิบ ค่ะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะจองสิทธิ์จ่ายทีหลังนะคะบอกเลยว่าโปรนี้คุ้มมากๆเลยค่ะใช้ได้นานถึงหกเดือนตกวันละสิบหกบาทเท่านั้นเองความสวยของเราหยุดไม่ได้นะคะสิบหกบาทเท่านั้นเองผู้หญิงวัยห้าสิบนะคะต้องใช้นะคะ minus ยี่สิบบอกเลยว่าตัวแม่ในวงการหลายคนก็ใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณนิโค คุณเอิร์กคุณปอปุญญวีพี่เอชุติมาโอ้โหพี่เอนี่อายุห้าสิบห้าแล้ววัยทองพอได้ใช้ minus ยี่สิบตอนนี้นึกว่าวัยใสค่ะสั่งผลิตคะ
ดินว่าห้าสิบสายไม่พอแน่ๆเลย
ไม่พอแล้วเหรอคะ
หมดแล้วอ่ะ
ห้าสิบสายนี่มันหมดเร็วมาก
เพิ่มเพิ่มมาอีกห้านาที
หมดหรือยังหมดแล้วหมดแล้วค่ะแอนขา
เพิ่มมาอีกห้านาทีเลยค่ะเพราะตอนนี้แอนห้าสิบนะคะเพิ่มอีกห้านาที ไม่จำกัดสายไปเลยนะคะห้านาทีนี้ ต้องโทรมาแล้วนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดตอนนี้เลยค่ะทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสี่ชิ้นนะคะราคาหมื่นกว่าบาทวันนี้เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะโอ้โหวันตกวันละสิบหกบาทเท่านั้นเอง
สิบหกบาทเอง
หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ ไลน์ minus ยี่สิบค่ะโทรมาดีกว่าที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรมาถามกันได้เลยนะคะว่าโปรโมชั่นเป็นอะไรยังไงรายละเอียดโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะเซตนี้นะคะบอกเลยว่าใช้แล้วสวยค่ะแอนอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะลองเปิดใจกับ minus ยี่สิบกระปุกนี้กระปุกเดียวกับแอนค่ะ
แล้วมันแบบว่ามันแบบสะดวกสบาย
เวลาคนใช้แล้วใช้กันต่อเนื่องมา สามถึงสี่ ปีแสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่า
ของก็จริง
แอนทำแบบนี้เลยนะตั้งแต่คอทั่วหน้าเลย
แต่จริงๆแล้วเราควรทำมาถึงคอ
ใช่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องไปพร้อมๆกันไม่ใช่หน้าเราสวยแต่ว่าคอเราไปก่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วตรงนี้มันจะไปก่อนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องดูแลเขาด้วยนะคะ
ค่ะต้องรีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus ยี่สิบค่ะ
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณน้องแอนมากๆเลยนะคะมาจัดโปรดีๆให้กับพวกเรา
ค่ะ
นะคะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ
รีบโทรเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
จะติดตามงานละครน้องแอนได้นะคะ
ขอมาอีกได้ไหมคะรายการนี้
ค่ะ คือไงรู้ไหมที่ขอมาอายุไล่ๆกัน
มาเจอเพื่อนดังกันเนี่ยเขาเรียกห้าหมดแล้ว
มาเจอเพื่อนมาเจอพี่ไงเออ
มีเรื่องอยากปรึกษาเยอะค่ะ
คนในไว้เลขห้าคุยกัน
อันนี้เรื่องราวดีๆจากคุณแอนซีเรียมไปแล้วช่วงหน้าโดนัทแสนอร่อยรออยู่แล้วสักครู่เดียวค่ะ
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ตอนนั้นเนี่ยกิ๊กกลับไปอยู่บ้านกิ๊กกับกับครอบครัวนะคะกับคุณพ่อกับคุณแม่เพื่อไปดูธุรกิจครอบครัวแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยกิ๊กก็ตกใจกับสิ่งที่ที่ที่กิ๊กเจอคือมันไม่ได้เริ่มจากศูนย์ค่ะแต่มันติดลบแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นธุรกิจที่เราไม่มีความถนัดมาก่อนเลย
นั่นก็คือ
นั่นก็คือเป็นธุรกิจฟาร์มไก่เนื้อ
ซึ่งหนูไม่ถนัด
ใช่ค่ะไม่ถนัดมันเป็นสายเกษตรคือมันทำให้กิ๊กรู้สึกว่าหนึ่งกิ๊กไม่ถนัดและสองภาวะเครียดมันเริ่มมาแล้ว
เราไปในในช่วงสถานการณ์ที่กำลังติดลบ
ใช่
ติดลบเท่าไหร่ลูกบอกได้ไหม
ก็ขึ้นหลักหลักหลายสิบล้านเลยค่ะ
โอ้ยทำไมคนนี้เยอะขนาดนั้นน่ะ
แล้วกิ๊กรับความรับมือกับความเครียดได้ดีแค่ไหนณวันนั้นอ่ะ
คือด้วยความที่เราเป็นอดีตพยาบาลแล้วสายเลือดความมีเป็นวิชาชีพของเรามันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วกิ๊กประเมินตัวเองทุกวันกิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กเริ่มไม่สนใจลูกแล้วค่ะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเบื่อไม่อยากเจอใครไม่อยากคุยกับใครกิ๊กก็เลยแบบทำไงดีวะเนี่ยอืมเฮ้ยเราชอบทำขนมกิ๊กก็เลยไปเปิด YouTube ทำเค้กส้มทำปุยฝ้ายทำสารพัดเลยแต่ว่า
ทำเพื่อคลายเครียดใช่ไหม
ใช่ค่ะทำเพื่อคลายเครียดทำเพื่อกิ๊กจะดึงสติตัวเองกลับมาเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำขนมเนี่ยสัดส่วนต้องเป๊ะ
มันเลยต้องโฟกัส
สมาธิ
ใช่
มันเลย
โฟกัสที่นี่
ต้องโฟกัสถ้าไม่งั้นเละกิ๊กก็เลย
โฟกัส
อืม
วิโอเคเริ่มทำจากเค้กส้ม
อ่า
ปุยฝ้ายแล้วก็มาโดนัทกิ๊กรู้สึกว่าอันอื่นอ่ะไม่โอเคแต่ว่า
มาจบที่โดนัทเนี่ย
มาจบที่โดนัท
รู้สึกทำโดนัทแล้วมันเฮ้ย
ใช่รู้สึกอยากรู้ไปเรื่อยๆว่าทำไมทอดไปแล้ว
เออ
มันท้าทายนะ
บางที มันไม่พองทำไมทอดไปแล้วบางทีอมน้ำมันทำไมทอดไปแล้วมันตัวเล็กจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แล้วมาเป็นร้านได้ยังไง
อืม
ด้วยแรงผลักดันของสามีค่ะ
แล้ววันนี้อยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ใกล้ๆเราสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
มาด้วย สวัสดีค่ะ
เหมือนเขาเป็นแรงผลักเรามากกว่าค่ะว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ว่าเปิดเลยหนูคิดว่าทำสู้เขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เชียร์
โอ้ อ๋อพี่นัทพอพอเห็นน้องกิ๊กทำทำโดนัทแล้ว
อือหือ
ครับ
ก็ก็ยุให้น้องกิ๊กทำเลยเหรอคะ
ไปทานมาหลายที่แล้วครับไปทานมาตั้งแต่เชียงใหม่ยันภูเก็ตเลยฮะแล้วก็ได้มาในกรุงเทพก็ถามเขาว่าพอไหมโอเคไหมสู้เขาได้ป่ะไม่ต้องยอตัวเองหรือไม่ต้อง
เออ เออ
ไม่ต้องถ่อมตัวนะเขาตอบมาว่าโอเค ผมก็เปิดเลย ก็บอกว่างั้นเริ่มเลยทำเลย
อืม
สนับสนุนแบบทำเลยใช่ไหม
ครับ
เออ
อืม
ตอนที่กิ๊กเขาเครียดคุณคุณนัทก็รู้ใช่ไหมคะ
รู้ครับรู้แต่ว่าไม่รู้ทีเดียวว่า ว่าเครียดขนาดไหนแต่ว่า
ค่อยๆเห็น
อืม
ค่อยๆเห็น ความเครียดของเขา
อืม
บางทีก็ร้องไห้บางทีก็อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เรา
โอ้
เอ้ยไม่ได้ละต้องมามาดูใจกันบ้างก็เลยแบบว่า
ช่วยกันดึงกลับมานะ
เขาก็อยากทำขนมซึ่งทำทำมาหลายอย่างมากนะครับ
การทำขนมเนี่ยมันเป็นอันที่คุณนัทบอกเลยนี่คือการบำบัด สำหรับคุณกิ๊กเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือคือมันทำให้เขาจดจ่ออยู่กับที่นั้นๆ
เออ
แล้วก็ไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่น
อืม
อืมอืม
ซึ่งซึ่งจริงๆปัญหามันก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็ค่อยๆแก้ไปถ้ายังรักกันจับมือกันไปได้
ฮะ
เดินไปด้วยกันได้ ไม่ตายก็มันก็แค่เคลียร์ปัญหาได้หมดนะครับ
โอ้
นะฮะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ สุดโหเนาะ
ก็เลยสนับสนุนเขาเต็มที่นะฮะ
เห็นบอกพลางานออกมาช่วยกิ๊กเลยเหรอคะ
ครับก็ประมาณนั้น
ตอนนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมาทำด้วยกันแล้วยังคะ
ใช่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้ยดูดิ
คือผมว่ามันไม่มีอะไร ทำแล้วดีที่สุด เท่ากับครอบครัวทำกันเอง
อืมน่ารัก
อืมใช่
นะครับ
มาก
คู่ชีวิตคู่ปรึกษาที่ดีมาก
ได้เนี่ยโอเคสุดแล้ว
ใช
เลยเนาะ
เนาะ
น้อง่กิ๊กเนาะ
ใช่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่ให้แค่ให้คำแนะนำนะคะให้ทุนด้วยใช่ไหมคะ
อืม เหรอเหรอ เออ
ให้ทุนมาทำร้านเท่าไหร่
เออ
เอ่อทำก้อนแรกที่สาขาแรกที่
ก้อนแรก
อ่า
สระบุรีแก่งคอยค่ะห้าหมื่นบาท
ค่ะ อ่า
ค่ะกิ๊กก็คิดเลยว่าเฮ้ยเคาน์เตอร์เราเอากี่บาท
อืม อืม
แล้วเราเอาแค่กระทะเนี่ยแหละแล้วก็กับเตาแก๊สแค่นั้นเองแล้วก็การพักแป้งการ
อืม อืม
proof อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันต้องมีตู้ proof ใช่ไหมคะแ
อ่า ค่ะ
อ่าฮะ
ต่กิ๊กไม่ซื้อกิ๊ก proof ธรรมชาติเอาเอาใส่ถังเอาใส่อะไร
โอ
อืม
ที่มันใหญ่ๆให้มันอบ
้
อ่า
แล้วเราก็จับเวลาเอาแค่นั้น
คือเริ่มต้นที่สระบุรีเหรอแล้วมาเป็นบางแสนได้ยังไง
ใช่ค่ะเริ่มต้นที่ กิ๊กเรียนจบคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะกิ๊กก็รู้สึกชอบแล้วก็รักในบางแสนมากเหมือน
อืม
อืม
บ้านของเราค่ะแล้วก็กิ๊กมองในเรื่องของการขยายธุรกิจแล้วก็การเติบโตกิ๊กก็เลยเลือกที่จะไป
เปิดที่บางแสน
เปิดที่บางแสนใช่ค่ะ
อืม
และยังได้รับการสนับสนุนจากคุณนัทที่บางแสนเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
หลายบาทค่ะ
หนึ่งล้านบาท
เพราะว่าอันนี้แบบว่าลงทุนเป็นร้านสวยเลย
เริ่มทุนเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมคะคุณนัท
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่ามันมีโจทย์อยู่คือผมเห็นเขารักในการทำโดนัทผมมีหน้าที่สนับสนุน ก็สนับสนุนไปให้เต็มที่แต่มีโจทย์อย่างหนึ่งที่ที่ผมคุยกับเขาคือ ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าการทำต้องมีคุณภาพต้องดีอย่างที่เขาทำมาตลอดอันที่สองคือทำไงก็ได้ให้เป็นแลนด์มาร์ค ของบางแสนให้ได้มันก็เลยตั้งอยู่ที่วงเวียนบางแสน ฉะนั้นเรื่องการลงทุนเนี่ย ผมก็เลยยอมที่จะลงทุน
ยอมลงทุนเยอะเลย
เพื่อให้มัน
เพื่อให้มันดีที่สุด
บอกว่าลงไปเยอะแค่ไหนแปดเดือนก็กู้คืนได้เลยนะคุณแม่
ใช่ค่ะตอนนี้ยอดขายก็ทะลุหลักล้านไปแล้ว
โอ้ สุดยอด
ขายได้วันหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ร้อยลูกต่อวันรวมถึงรับหิ้วด้วยนะคะ
หิ้วไปถึงไหนบ้างลูก
ไกลสุดตอนนี้ประเทศลาวค่ะพี่หนุ่มแม่ถ้าเกิดตีเป็นเงินก็ตกประมาณวันละเกือบ สองหมื่น บาท
ประมาณสองหมื่น
หรืออาจจะขึ้นไป สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ค่ะ
เห็นบอกว่าแฟนเป็นคนเขียนเรื่องส่งมาให้แล้วหนูก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่ทราบเรื่องมาก่อน
คุณนัทเขียนมาเหรอ
ครับครับ
โอ้น่ารัก
แอบดูพวกเราสี่คนชอบใครที่สุดคะ
ชอบทุกคนเลยครับ
ทำไมถึงอยากให้น้องกิ๊กมารายการเราคะ
คือรายการเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อผมก็ติดตามมาตลอดนะครับแล้วก็ชื่นชมว่ารายการเป็นรายการที่ช่วย จริงๆถ้าตั้งใจทำมาหากินแล้วยังไงก็ช่วย ผมก็ ตัดสินใจ ติดต่อมา
ตอนทีมงานโทรไปรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับก็ขอบคุณที่ให้โอกาส ให้ให้ความสนใจให้โอกาส
แล้วพอคุณนัทบอกคุณกิ๊กว่าเดี๋ยวจะไปออกรายการนะ
ก็ดีใจมากๆค่ะพี่หนุ่มแหม่มเพราะว่ากิ๊กก็ไม่ไม่คาดคิดว่ากิ๊กจะได้มายืนกับพี่ๆทั้งสี่คนที่รายการนี้
และที่สำคัญนะคะคุณแม่ค่ะ สามีคนนี้นะยืนเคียงข้างมา
ไม่ว่าจะเป็นหนี้เท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นทุกข์อย่างไรอยู่ข้างอยู่เคียงข้างตลอด
น่ารักเนาะ
ค่ะ
เป็นเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากเลยนะเป็นแรงสนับสนุนคอย support กิ๊กได้ดีมากๆเลยอ่ะแล้วแล้วตอนแบบอยู่ด้วยกันน่ะ คุณนัทเขาคุยกับกิ๊ก
เขามีพูดอะไรที่แบบ
มีพูด
ให้กำลังใจอะไร
ที่
ที่ที่กิ๊กประทับใจอ่ะ
พี่นัทจะพูดเสมอว่าคือต่อให้กิ๊กแบบทำจะทำอะไรเขาจะ support เขาจะอยู่ข้างๆกิ๊กเสมอแล้วก็ไม่ทิ้งกิ๊กไปไหนขอแค่ขอแค่เรามีเราทุกวันแค่นี้ก็มีความสุข
โอ้ย อิจฉา มันมากกว่าคำว่าฉันรักเธอนะด้วยอ่ะโอ้เนาะมันมากกว่านั้นเยอะเลยอ่ะ
อยากมีผู้ชายแบบนี้สักคนมีบ้างไหมล่ะเนี่ย
ไหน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 
ในเนี้ย
ในตากล้องเนี่ยเหรออาจจะไม่รอดแล้ว
เออแล้วก็คุณนัทนี่จะพูดกับน้องน้องกิ๊กเนาะ
ค่ะ
ต้องทำให้อร่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่เอาไม่กล้าขายใช่ไหม
ปกติเขาไม่ชอบทานโดนัทค่ะ แต่เขาก็เป็นตัว test ให้กิ๊กเสมอก็จะมีสามีกับลูกแล้วก็มีพนักงานที่ที่ที่ฟาร์มค่ะคอย test ให้แต่ส่วนใหญ่หลักๆจะเป็นเขาที่ test ถ้าเขาบอกไม่โอเคก็คือไม่โอเค
ถ้าใครสนใจจะติดต่อไปได้ยังไงลูก
ค่ะก็สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจ Facebook นะคะหมามาโดขีดบางแสนค่ะหรือว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมอย่าปล่อยให้ความเครียดเนี่ยมันทำลายตัวเราทำลายเวลาคือมันเผาผลาญทุกอย่างในชีวิตเราหมดเลยอะถ้าคุณรู้ยิ่งรู้เร็วจับจุดได้เร็ว เราเปลี่ยนความเครียดอันนั้นมาเป็นโอกาสมันจะเป็นเหมือนสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ใครจะไปรู้ว่าธุรกิจอันเนี้ยธุรกิจของครอบครัวของคุณกิ๊กและคุณนัทเนี่ยจะมาจากความเครียดแล้วตอนนี้มันกลายเป็นความสวยงามหาเงินเลี้ยงได้เป็นอาชีพที่แข็งแรงที่ยืนอยู่ได้อย่างสง่าผ่าเผยอันนี้คือเป็นอันหนึ่งที่เราชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ร้านขายดีตลอดไปเมื่อไหร่ที่พวกเราแวะไปบางแสน
ตรงวงเวียนปาโลมา
ใช่
หาไม่ยากเลย
ถ้าหาปาโลมาเจอก็หาโดนัทหาโดเจอ
หรือถ้าเกิดใครอยากไปหาปาโลมาก็หาโดนัท
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณนัทนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณกิ๊กค่ะมามาโด สุดยอดมากเลยเอาจัดคำคมให้กับคุณนัทดิให้กับคุณนัท
โดนัทยังมีรูนะจ๊ะแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
อันนี้พูดกับตากล้อง
พูดใคร
เมื่อไหร่ยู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 จะมีใจ
แล้วแต่เขามาพร้อมกันนะมัดรวมเลย
ไม่ไหวเลยน้องฉันวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ